มาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Torchlight Infinite นะครับผมนะในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องมานาไม่พอกันนะครับผมทำไมถึงมานาไม่พอนะมานาเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับแล้วตรงนี้อยู่กับ map ฟาร์มนะครับตื่นมาฟาร์มตอนเช้าๆนะครับก่อนกินข้าวนิดนึงนะฮะแล้วก็คิดได้พอดีนะว่าจริงๆแล้วช่วงที่เราเล่นเนี่ยนะครับเราเจอปัญหาอะไรนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำคลิปให้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับหลายๆคนที่ เข้ามาดูคลิป build ของ Berserker นะครับแล้วก็มีบางคนเนี่ยขอให้ทำคลิปของไอ้เจ้าบิวตัวShadow Swift ตรงนี้ด้วย Shadow Swift ตรงนี้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนนะว่าสาเหตุหลักของการที่มานาไม่พอเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับมานาไม่พอเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับต้องเข้าไปที่ skill นะครับผมแล้วมาดูที่ buff กันก่อนนะครับผมมานาไม่พอเนี่ยเกิดจากการที่เราเปิดใช้ buff นะครับเยอะเกินไปนะผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู buff หนึ่งนะฮะพอเปลี่ยนปุ๊บนี่บอกเลยว่ามานานี่หมดหลอดนะครับใช้ไม่ได้เลยนะครับกดเปิดใช้งานนะครับจะ เห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับผลึกเวทมนต์เนี่ยข้างล่าง ตรงผลึกชีวิตเนี่ยนะครับแต่ว่าอยู่ข้างบนนะตรงคำว่าเปิดใช้งานตรงกลางจอเลยนะผมจะเห็นว่ามันเป็น 99% นะครับผลึกตรงนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงนะก็คือมันเป็น max mana ของเรานะทำให้ เอาเวรกรรม กดเปิดได้ยัง เอ้าทำไมใช้มานาได้พี่ เดี๋ยว ใส่อะไรผิดไป เปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยน ต้องเป็นอันนี้ก็ได้นะถึงจะมีตัวอย่างให้ดู นี่มันจะบอกว่านะครับผม ชีวิต ผลึกเวทถึงขีดจำกัดไม่สามารถเปิดใช้งานได้อันนี้เนี่ยจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลยเพราะว่าผลึกเวทหมดนะครับแล้วมันมีอันไหนที่มันปริ่มๆวะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะอันนี้16อันนี้18นะถ้าใส่18นี่ อันนี้ 99% เนี่ยฮะมันจะขึ้นว่าเวทไม่พอนะครับเนี่ยใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ย ร้องเลยนะครับ ทำไมใช้เวทไม่ได้นะครับใช้มานาไม่ได้นะครับเกิดจากการที่เรา อัพ skill นะครับมากเกินไปนะครับมากเกินหลอดมานาของเราเนี่ยมันรับได้นะครับหรือว่า มากเกินปั๊บ ลดผลึกมานาของเราเนี่ยมันมีนะครับผมทำให้มานาเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ออกนะครับแล้วมันส่งผลยังไงใช่ไหมส่งผลทำให้เราฟาร์มไม่ได้เพราะมันใช้ skill ไม่ได้ นะครับผม <laughs> ตรงนี้ขอเปลี่ยนคืนนะครับวิธีแก้ไขนะก็คือ1เลยนะครับเอา buff ออกนะครับเอา buff ออกนี่ แก้ได้แน่นอนนะครับ หนึ่งเลยเอา buff ออกนะครับผมอันนี้ถ้าไม่เอา buff ออกเนี่ยแก้ไม่ได้แน่นอนนะเป็นไหมถึงเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเลเวลมันยังสูงอยู่เลเวลคือเลเวลอะไร เลเวล skill มันยังสูงอยู่มันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมมันจะไม่สามารถใช้ได้เหมือนเดิมฉะนั้นนะครับก่อนจะเอาอะไรออกมาเนี่ยนะครับหรือว่าก่อนจะอัพ skill ทุกครั้งนะครับคิดก่อนว่าถ้าเราอัพไปแล้วนะครับ mana เราเนี่ยมันจะพอไหมนะครับผมประมาณนั้น นะเรื่อง mana เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่งผลยังไงใช่ไหมก็อัพ skill นะครับมีผลนะครับอัพพวก buff อะไรพวกนี้มีผลแต่ว่า skill ปกติอันนี้เนี่ยที่เราใช้โจมตีใช้ชวิปชวับใช้ ล็อกเป้ารีเลือดอะไรพวกนี้ไม่มีผลนะครับแต่จะเป็นพวก buff มากกว่านะครับนะจะมีผลนะ มาทำคลิปแล้วเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันสัก map นะครับก่อนจากกันนะ map ตรงนี้เนี่ยเป็น map เพลิงนะผมก็ฟาร์ม Ember อยู่นะผมบอกตรงๆว่าฟาร์มช่วงเช้าๆเนี่ยก็ drop ไปพอสมควรแล้วนะครับหลายเม็ดอยู่นะครับ ถ้าเราไม่อยากอัพใช่ไหม เรากดดูก่อน skill ก่อนเลยนะว่ามันมี skill อะไรขึ้นมาให้เราอัพนะผมถ้ามันเป็น skill ที่ กดอัพแล้วมันจะมีผลกับเราเนี่ยเรากดปิดนะครับกดเครื่องหมายไม่อัพได้นะด้านขวานะผมตรงท้าย skill แต่ถ้าอัพกดลูกศรอัพขึ้นไปนะมันก็จะสามารถอัพได้ในประมาณนะครับผมอย่าลืมนะครับต้องดูด้วยว่าเราอัพไปแล้วเนี่ยเรายังเล่นได้อยู่ไหมไม่ใช่อัพไปแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้เนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้นะครับว่ามีวิธีการลดระดับในส่วนของ ไอตัว skill ยังไงนะ มันเยอะจน lag ฮะ ปิดไปก่อนนะ คือปัญหาเนี้ยเจอมากับตัวนะครับก็เลยโอเครู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เจอมาตอนที่เราเริ่มนั่งบิวใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าแบบจัด buff ใหม่อะไรเงี้ยนะเป็นประเด็นหมดนะ ตรงนี้ไม่ได้เล่นเป็น Berserker นะเล่นเป็นยูกะในช่วงนี้เห็นมีคนมาบอก พี่ช่วยลงคลิปของ Berserker นะสายที่พี่เปลี่ยนหน่อยนะตอนแรกเล่นเป็นสายไฟใช่ไหมนะครับตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายสายฟ้าเพราะว่าสายไฟฟ้าเนี่ยมันดัน damage ง่ายกว่าสายไฟแต่ไม่ได้บอกว่าสายไฟเบานะครับสายไฟก็ยังแรงอยู่นะครับก็เล่นๆก็ดันกันไป 70-80M นะครับแต่ก็ใช้ของเนาะนะครับสายไหนก็ใช้ติดอะไรเนี่ย นะโม้หน่อยไม่ได้เลย มา ตัวที่เล่นอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรนะสนุกดีนะครับคือมันระเบิดตูมตูมตูมเดี๋ยวไปให้ระเบิดดูตอนที่นี่แล้วกัน ดูฮะปกติเนี่ยถ้าเราเล่นอะไรเนี่ยมันจะไม่ตายอย่างงี้นะ drop 1 drop 2โอเคสวยฮะ drop 2 drop อีกไหม drop อีกบอ อันนี้อย่ายืนเพลินนะครับ ยังไม่ดับ2 เม็ดเนี่ย ไม่เราต้องการแค่ โอ้ยโอ้ยอย่างเจ็บอย่างเจ็บฮะ ดับกี่เม็ดเนี่ย ดับ2 เม็ดนะครับในแบบนี้เนาะ ก็ นะครับประมาณนี้สำหรับเรื่องผลึกมานานะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีด่าน ของบท5ป้านะครับที่ไม่ผ่านกัน เห็นหลายคนไม่ผ่านกันนะครับเดี๋ยวเราไปทำตรงนู้นให้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ ถ้ามีอะไรคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าตอบได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมก็จะตอบให้เอาเก็บไว้มั่วเลยว่าจะเก็บแค่สายวิญญาณนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับกับ Torchlight Infinite ครับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ